เจ้าหันก็บ่ได้ห่วงเจ้าใด
มองโทรศัพท์มากกว่า เดี๋ยว
สิงมบ่บาน
บ่ได้บ่เห็นหอดกระปูใส่กระปู
พูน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 ไปอีก
มาอีก
โอ้ยเย็นเนา
5 เมตร
บ่เห็นด
ะ
โอ้
อก
เย็น
ยมัน
บ่เลิก
บ่ได้เลิก
อืม
โอ้
ลงไปหาเรากับตัวเอง
ย ตาย
ย่างมาพี่
เย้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 
เห็นบ่ได้ดอก
บ่ได้หรอก
เห็นอยู่บ่แอว
บ่เห็นนะ
พี่ ย่างมาอีก ย่างมาอีก
โอ้นั่น
เออ
มันตีบ่กัดมือบ่
มันบ่กัดมือดอกถ้าจับมันทันค่ะ เอาอย่างมันลงลุม
หอยเหรอ
มันลงคุมขาโอ้ย
หอยเหรอ
โอ้ย
อ้ายขอยามันกัด
หอยเหรอ
ครับรถ
โอ้ย
เอามือรัดทางนั้นไว้
ว้าวว้าว
ทางนั้นรัด
ได้บ่ครับ
หนาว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 
จับไม่แห้งเออ
อ้า
หนาวหนาว
จับจับอย่าไปจับขามันติหรอ
โอ้ยกูจะมาอยากลง อย่าไปจับขามัน
จับกามมัน
อ๋อ
ได้
จับกามมัน
ย่านย่าน
โอ้ ยบ่ทันแล้วเนาะเอาแม่ปอ
เอาไว้
เอาไม่พอ
เดี๋ยวมันมาทางนี้บ่ได้ได้
มันเขาทำเลยเด้
เขาทำนะ
บอกอ๋ออ๋ออ๋อ
เออโอ้ เออโอ้มันเก่งจน
ลงไปเห็นมา
ได้แม่นบ่
หอยนะ
ต้องขอบคุณบักเจมส์เนี่ยบักเจมส์มันลง
เออ
เออ
บาปีเขาได้ลงงม
ว้าวดีใจเลยอีปูตัวหนึ่ง
โอ้ยดีใจบันปูที่
นี่ อีเตียงมันพาเห็ดแบบนี้
โอ้ยดิ เฮ้ยกูหนาวติ
น้อยมันเล่นน้ำคุณมันก็ขึ้นดอก
เล่นน้ำคุณมันก็ลอยแล้วเว้ยกับปู
โอ้
โอ้ยกูชิหนาวเร็ว
ถ้าน้ำคุณนี่มันสิลอย ขึ้นมาอาบน้ำให้ใจเสือเลย
กูหนาว
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกอ้าย อ่ะ
โอ้ย
เอาขึ้นมามันเลยมันเห็ดสิ
จับ
จ้า
เจ๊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 
จับจังได
โอ้ยจับกระปูกับจับทั้งหลังมันพีจับ หุ่มกามมันไว้
มาเอามาเปิดเบิ่ง ว้าว
ก็ยินดีด้วยถึงว่าเบานะ
อีกตัวหนึง ข้าวเหนียว
อ่ะ เจมกิน
ฮะ
กินไหม
กินกินเลย
ว้าว
กินแบบมากแบบใดเอาเลย
อืมแซ่บเลยอะ
ไปได้ก็ได้ มาละ
กินจ้ะ อืม
มากินกับอาฮะ
ของเสียงมือ
แซ่บบ่
<laughs> ของเขาแต่เช้าพุ่นเนาะ แต่แข็งเนี่ย
ข้าวแข็งบ่ ใช่ข้าวแม่ตัวที่สัน
มันขนาดกินเขากันนะ
เอากินเขากินได้หลาย
เอาคนหาตัวใหญ่ไปเลย ไปตัวบ่มักป่ะ
มาเป็นเนื้อกระปู
มักเป็นเดือกกับปูนี่เด้ เอ้ยเอาตัวหน่อยหรือตัวใหญ่เอาเถอะ
เป็นไง
เอาเลยเอาตัวใหญ่ก็เอาเลยจับเอาเลย
เอาเถอะ
อืม
อ๋อ
มันห่อนนะ
เออเอาเอา
มันห่อห่อหลังจับเลย
ห่อนนะมันห่อนอีนี่นะ
ใส่อย่างนั้น
ให้มันเย็นก่อนยังเอาก็ได้เอาให้เกมตัวใหญ่ไปเลย
อืมทับอันนี้ ทับกาบมันน่ะ ไอ้จ้อย
อืม
ติ๊บเข่าจะอยู่ใส่มันบ้าเข่าหอยแข็ง
เอาเด้อลูก
แข็งมาก มันติดมือป่ะมันติดมือเอา
เล่นขี้ดินเนาะมันก็ติดนะ เอามือลูบหัว สีหัวจริงๆ
อืมหัวบ่ได้สาว
โอ้ เดี๋ยวได้
มันเด้ เอาเจ็บเบิ่ง
น้ำมันก็ทุบมันก็บ่ลงดอก มันแดดอ่ะลูก จำกี่ก็ว่าฮะ
อืม มันคือกัน
ดี
อืม
มันก็อันปูหน้าเฮาแต่ว่า เนื้อมันบ่แข็ง
มีเกลือ
เนื้อมันสิแข็งเนาะไปลาบแพงบ่ไปกินกูบ่มักเลย ลาบมันหวาน
มีเกลือนิดหน่อยเนาะ
อืม
ทั้งหมด ให้พ่อเตรียมมาบ่
อ่อนบ่เขาตัว
จักแล้ว
บ่
ติดมือคือต้อง
เขาเตรียมมาพูด
เอาลูบหัว เอามือลูบหัว
เอามือลูบหัวเบิ่ง นี่เอาละเอามันกับปูนี่ท่า มันกับปูท่ามือ
เดี๋ยวไปล้างมือ
นี่ไอ้จ้าน้ำล้างมือให้มันถาม